สวัสดีครับ พบกันกับ Bad Gamer Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Path of Exile Server ของประเทศไทยนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมาว่าเรื่อง skill ไอ RF เนี่ยนะฮะ ทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเลือดไม่ลดหรือเลือดเด้งทัน skill เอง เพราะปกติแล้ว skill เนี่ยมันจะใช้เปิดในช่วงการตีบอสหรืออะไรเงี้ยฮะ ทำให้ burn skill burn เลือดของศัตรูเนี่ยได้เยอะขึ้นเดี๋ยวผมลองเปิดแบบดิบๆเดิมๆก่อนนะคือว่าผมยังไม่ได้ใส่ของกันหรืออะไรเลยฮะ เนี่ยฮะนะครับดูเลือดผมจะลดไวมาก อันนี้คือ passive ผมเนี่ยเลือดเด้งเต็มหมดแล้วนะก็คือว่า มันก็เลยอาจจะ เด้งขึ้นเร็วหน่อยปกติมันจะเด้งมันจะลดเร็วกว่านี้ฮะ คือแบบลดหวบวงเลยนะไม่ถึง 2-3 วิก็คือเลือดหมดแล้ว อันนี้วิธีแก้เนี่ยเราดูกันที่ status ครับ นี่นะครับ ดูความต้านทานไฟนะฮะมันจะมีทั้งหมด 75 75 ก็คือ max resist นะฮะอย่าง resist ของเราเนี่ยคือคุณจะทำ400 500 อะไรก็ช่าง คือ max ของเราจะอยู่ที่แค่75แต่ผมไฟเนี่ยจะเป็น76เห็นไหมครับเพราะว่า passive skill ครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เพิ่ม max resist ไหนว่า เนี่ยนะฮะเพิ่มความต้านทานไฟสูงสุด 1% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 6% แล้วก็เพิ่มความต้านทานไฟอีก 8% ก่อนที่จะมาทำสายนี้นะครับอันดับแรก คุณต้องมีเลือดในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เอาหนึ่งฮะโทษทีค้าง คุณต้องมีเลือดในระดับหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่มาทำสายนี้หรือจะเปิด skill RF เนี่ย คือเลือดต่ำๆผมขอแนะนำว่า 5,000 นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับยิ่งเยอะยิ่งเผาแรงเลือดยิ่งนิ่งไวฮะแล้วก็ คือการธาตุคุณเนี่ยต้องเต็มหมดก่อนนะที่ผมแนะนำเห็นไหมครับผมเต็มหมดละคือเกินเนี่ยมีไม่ขาดอีกหนึ่งสายฟ้าต้องค่อยหากันค่อยว่าทีหลัง เนี่ยนะครับพอเต็มแล้วปั๊บ คราวนี้คุณจะทำไงให้ max resist เนี่ยเพิ่มเพราะว่า พอใส่เข้าไปเนี่ย แล้ว เลือดมันจะลดไวมากเพราะว่า max resist ของคุณเนี่ยคือ skill เนี่ยมันจะทำการเผาตัวเอง นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู นี่นะครับผมเปิดให้ดูแล้วทีนึงเนาะคราวนี้ของที่กัน max resist เนี่ยมันจะมีอยู่ก็คือโล่นะฮะนี่ โล่ฟินิกครับราคาตอนนี้อยู่ที่ 10 C ครับ 10 ถึง 15 C ไม่เกินนั้นเนาะ อาจจะหาได้เยอะกว่านี้เห็นไหมครับเพิ่มความต้านทานไฟสูงสุดบวกอีก 8% พอผมใส่เข้าไป เห็นไหมฮะ ความต้านทานไฟผมจะเป็น 84% นะผมลองเปิด skill ให้ดูนะ เห็นไหมครับ ก็ยังลดอยู่ คราวนี้มันจะมี Gem หนึ่ง นะฮะ ผมใส่ไปไหนเนาะเนี่ยฮะ Purity of Fire เห็นไหมครับ เพิ่ม รัศมีการแสดงผลคือ 39% คุณและเพื่อนเพื่อนจะได้รับความต้านทานไฟ 40 แล้วก็ได้รับความต้านทานไฟสูงสุดอีก 3%ซึ่ง gem เนี่ยจะได้ต้านทานไฟ 3%ก็คือต้องอยู่ที่เลเวล 17 นะฮะ คือหลัง 17 จะใช้ได้ คือ skill เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพใช้ได้ก็คือตอนที่คุณจะได้โลฟินิกได้ตอนเลเวล 65 นะฮะ แล้วก็ใส่ gem เลเวล 17 ได้ เห็นไหมครับพอแล้ว skill เนี่ยไม่สามารถยกเลิกได้นะครับ จนกว่าคุณเลือดจะเหลือ1เนี่ย skill ถึงยกเลิกเองอัตโนมัติ เดี๋ยวให้ดูดีกว่าจะไม่เห็นภาพเนาะ เห็นไหมครับ พอเลือดเหลือ1ปั๊บ skill ยกเลิกอัตโนมัติ เราไม่สามารถกดยกเลิกเองได้นะ ใส่เข้าไปปั๊บ แล้วคราวนี้ผมจะลอง buff Purity of Fire นะ เห็นไหมครับ resist ผมว่าเป็น 87% กับ passive อีกหนึ่งนะฮะ จะเป็น 87%คราวนี้ผมจะลองกด skill ใหม่ดู เห็นไหมครับ เลือดผมเด้งทันแล้ว นี่ครับความลับของมันมีแค่นี้ครับ ง่ายๆ เวลาเราจะบวกบอสบวกอะไรเงี้ยทำให้เรา boost damage เพิ่มขึ้นได้เยอะเลย แล้วผม ซึ่งใช้ buff เด้งเลือดเข้ามาเสริมอีกนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ skill Arctic Armor ทำให้ผมถึกตอนผมยืนนะ เดี๋ยวลองไปดูคุณภาพกันดีกว่า ไปด้านไหนดีเอ่ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ map ฟาร์มประจำของหลายๆคนนะ ก็คือ map ล่างเมือง X4 นี่เนาะเนี่ยเห็นไหมครับ ระดับ Merciless ตรงเนี้ยที่ว่า drop การ์ดไปแลกสร้อยโว ซึ่ง skill ผมเนี่ยไม่มี damage เลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย ผมปั่นไม่เข้าเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับแต่พอผมลองเปิด skill IF เห็นไหมครับ มันทำให้ความแรงของการเผาเนี่ย มันเยอะมากฮะ นะครับจริงๆไม่ต้องตีก็ได้นะฮะวิ่งผ่านเอา นี่ฮะบอลหัวฟ้าก็ตายไปเหมือนกันนะฮะพอสมควร แต่ผมใช้คำสาปเชื่อมกับไซโคนไงไซโคนผมแค่สึก3ลิงก์ครับใช้3ลิงก์ คือไซโคนคำสาปนะฮะแล้วก็ Curse on Hit ซึ่ง damage ของมันเนี่ยจะคิดเป็น damage over time กับ damage ไฟนะฮะ แล้วก็เลือดน่าจะมีส่วนนะฮะถ้าจะผิดเลือดจะมีส่วนนะครับ นะฮะเลือดผมก็เด้งทันนะครับไม่มีอะไรเสียแล้วก็ถึกด้วยครับสายนี้ ของผมก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็เสื้อ4ลิงก์ครับรองเท้าบัตรแดนเพื่อเอา frenzy มาช่วยให้เลือดเด้งนะฮะ แล้วก็ของกันธาตุทั่วไปครับเห็นไหมของกันธาตุทั่วไป นี่ฮะ นะฮะยืนกลางพิษนะครับปล่อยไม่พิษมาแล้วก็ไม่มีผล เลือดเราเด้งเยอะพอสมควรนะฮะ ข้อเสียของสายนี้มันอาจจะเก็บเร็วช้ากว่าสายอื่นนะครับแล้วก็จะลำบากมากๆในช่วงแรก
Life is short.
คือกว่าคุณใช้ skill ได้เต็มๆก็คือเรื่อง65คุณต้องผ่านแค่
Deal with
skill อื่นไปก่อนโดยที่ไม่มี damage เลยมีแต่เลือดล้วนๆนะฮะ ผมแนะนำว่าให้เก็บไปเร็วสูงๆหน่อยก็ได้เนาะสัก70 80เงี้ยฮะแล้วค่อยถ้ามีทุนก็ค่อยมารีถ้าอยากเล่นสายนี้จริงๆนะครับ มันเป็นสายถึกน่าเล่นสายนึงอะสำหรับผม เลยลองมาเล่นสายนี้ดูนะฮะนี่ฮะความแรงมันก็โอเคนะ นี่ฮะบอลหนูทองแล้วก็ตายไวพอสมควรครับ หาบอสตัวใหญ่ก่อน เจอแล้วครับบอสตัวใหญ่ นี่ครับ ก็ยืนบอกมันได้เลยฮะ นี่นะครับผมไม่ได้ปั๊มเลยนะก็ถือว่าโอเคแต่ถ้า เราอยากให้เลือดเราเด้งเนี่ยเรากดยาไฟเพิ่ม resist ไปก็ได้เห็นไหมครับ ตอนนี้ resist ผมอยู่ที่87ถ้ากดยาไฟเข้าไปเห็นไหมครับเลือดจะเด้งขึ้นเร็วมากเหมือนเรากดขวดเลือดเลยนะ นะครับ97คือผมจะเอายาไฟมาแทนที่อยู่นะแต่ว่ายังหาขวดยาไฟไม่ได้ผมอยากหาเองมากกว่าที่จะไปซื้อนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ของที่หายากอะไรมากมายเนาะ แล้วตอนนี้เร็วผมก็ยังไม่สูงนะครับอยู่แค่81เอง ก็พอมาถึงได้ขนาดนี้ก็โอเคนะฮะสักเลเวล90ผมก็ได้เลือดเพิ่มเยอะกว่านี้แล้วก็เปลี่ยนของนิดหน่อยนะฮะ ว่าของผมก็ยังไม่มีอะไรมากมายเหมือนเดิมครับผมเป็นสายเก็บพื้นแต่อะไรแล้ว นี่ฮะ โอเคครับ วันนี้ผมคงไม่มีอะไรมากแล้ว คงเข้าใจกับ skill RF เบื้องต้นแล้วนะฮะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกับ skill อื่นๆ หรือว่าอะไรอื่นได้เพื่อเป็นแนวทางที่ผมทำให้ดูนะครับ ถ้าชอบกันก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากติดตามหรือให้กำลังใจกันก็กด Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย